สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องขออภัยที่ความใส่ตาบ่มีหยังดอกพี่น้องเดียบตา แล้วก็นุชซี่ไม่ได้แต่งหน้านะหน้าสดพี่น้องขออภัยด้วยนะเอาอหย่างนี้ คนนี้จะไปอะไรคะ
จะไปหา
ไปฉีดหน้าหรือเปล่า
ไม่จะไปหาแฟนอยู่ที่ขอนแก่น
โอ้ย แฟนพนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ดูข้างหลังนะทำอะไรกันคะ
กินข้าวค่ะ
อุ้ยแต่งหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้สาว สวัสดีน้องนิดด้วยนะคะ
น้ำตาลแม้แต่ยังหัวแท้
อันที่เพิ่นนั่นเล่น MV ให้บอลเท่านะพี่น้อง2 ปีที่แล้ว2 ปีแม่
เอ็มวีแคมปัสไง
เออ แค่ปัดจากเลน
เออ MV แค่ปัดกระเล่น
เออพี่คนนี้หรือเปล่า
แล้วก็พี่ตัวนี้เลย
แม่ปออันผู้ใดเนาะท่วงแม่ปอว่าเอ้านึกว่าแม่คิงว่าสั่นแม่ผู้ใดท่วงเจ้า
แคมปัด
แค่ปอท่วงมาเอ้านึกว่าแม่คิงว่าสั่นท่วงแม่ปอ
จะโต๊ะแคมปัด
อืม อ้าย ไม่ยเท่า
ไม่ได้ข่มขืนเลยค่ะ
ข้างหลังนะคะสมาชิกเราก็มีบอซ้ำบอซ้ำอยู่จากขอนแก่นนะบอซ้ำ
ว่าได้เติมลบ ลบ
พี่แน็กพี่ทีมแม่คิงน้องเต้ยน้องแคมแล้วก็ น้องวินเนอร์นะคะแล้วก็น้องโกกิแล้วก็
ทำไปเตยแน่นั้นแล้วตื่นแล้ววันนั้น
น้องน้ำตาลน้องนิดแล้วก็
ตี 3 แล้วยังมานอนอยู่ไอเตยแล้ว
แม่ปอแล้วก็น้องนุชนะคะ
น้อง
แม่
ไอเตยแล้วตื่นแล้วไป
นุช
น้องนุชน้องปอนะคะ
ดัน
โอ้ย หนู
อย่างเนี้ย
หนูหนูน่ะน้องแต่พี่น่ะเป็นพี่พี่นุช
อืม
โอ้ย
เสื้อแดงแรกลีดเดอร์ นี่คาวาเล็บออก แม่ปอแล้วเล็บออกพี่น้อง
เรียบออก
แล้วไปเตะเหล็ก
เตะเล็กอยู่หมองไปเที่ยวเพราะว่าเตะแล้วมันตอนแรกพวกหูซื้อกว่านี้เอ้าเป็นตีนปวดๆแล้วเนี่ยเลือดซึมเต็มหนึ่ง
อืม
วันนี้ว่าสิไปตัดออกนิดนึงเพราะท่านงานเปิดประตูห้องปุ๊บประตูห้องมันเลยมีอันแนวกันอ่ะนะ
ไอ้ช่วงไอ้แล้วเนี่ยนั่น
เฮ็ดหมูหันบอกคือยางตากแดด เฮ็ดหมูหันบอกคือยางตากแดด
โอ้ยแก่งแรงมากเออโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันนะไปทางที่ขอนแก่นนะที่เดิมนะแม่เนาะ
ที่เดิมที่เดิม
ที่บ้านคุณพ่อหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสุดท้ายบรรยากาศในบึงนะคะโอเคเดินทางกันเลยจ้า อ้าวนะคะตอนนี้เราถึงขอนแก่นแล้วนะคะแต่ว่าแม่ปอพา
ซื้อบอก
เด็กๆลงไปเฮ็ดธุระแล้วแต่ว่าแม่ปอยังไม่เสร็จนะคะ
เออ 25 บาท
อันนี้รอ
แต่ว่านุชจะพาน้องๆ
ไปก่อน
ไป ซ้อมเพลงก่อนนะคะจะเข้ามองสตูดิโอมองนาห้านมือแรงก่อนนะคะอยู่ที่บ้านคุณพ่อหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ ที่เขาเคยมาของพี่แบงค์โซจูนะคะ พอเพิ่นเช่าสถานที่อยู่หันนะคะเราก็จะไปแล้วแต่ว่าแม่ปอจะ เหมาแท็กซี่ไป ตามไปนะคะตอนนี้น้องวินเนอร์กินข้าวนะคะ กินกะเพราส่วนข้างหลังก็พี่แนทพี่ทีมนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็กินข้าวไปแล้วนะคะแต่ว่า เรารอไลน์แมนอีกหนึ่งอันเนาะ
ให้พี่เติ้ลกับพี่แคมปัส
ให้ อ๋อให้พี่แคมป์ใช่ไหม
แซ่บชิ้นหนึ่งครับลองนะครับ
ช่างวิ่งแซ่บ
อร่อยไหมเนอะคุณนะโอ้ย
ถ้ากันหิวเขาเลย
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ
โห
แล้วนะคะ บ้านพักคุณพ่อหนูพันธ์วิเศษสิทธิ์น้องเต้ยก็หวีผมนะคะ
ยับยุยี่มากเลยพี่เนอร์
สวัสดีครับ
หวีผมมัวแต่หวีผมเพราะว่าบ้านตำรวจท่านเนี่ยไม่ได้หวีผมเลยนะจ๊ะ
เช็คก่อน
แล้วก็นี่ไง มุมเก่ามุมเดิมของรอบที่แล้วของรอบที่แล้วเรามาของพี่แบงค์โซจูเนาะ
ใช
รอบนี้เรามาของพี่แต้มสีแล้วก็พี่เจมส์บอลธนกิจนะคะ
่
ที่มาไล่บ่นี่
โตนี่ เอาตัวนี้ตัวนี้
น้องเนอร์ ตัวเล็กนะคะ พี่แน็ก อุ้ยด่าหน่อยแท้แม่
ไอ้ครับ
โอ้ย
มาตาเหตุ
เก็บ
พี่ทีม แล้วก็น้องโกกีน้องน้ำตาลนะคะ
ไอ้แค่ปลาเขียนแม่
ว่าเราแค่ไปเอาอะไรมาใส่ ล่าผ่าน
ขนของลงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนกำลังพากันเฮ็ดมาไล่ ตอนนี้เพื่อนกำลังซ้อมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนกำลังซ้อมอยู่นะคะทีมงานเพื่อน เตยแล้วสิมันแหม
เออมาอะไรแล้วก็มา
ไอ้เต้าแก้มไปละพี่น้อง เต้าแก้ม
เจ้าแล้วไว้พอดี
นี่อย่างนี้คือเอาไว้สุกใส่สุกยักแต่นี่
ไม่ตัวนี้
ต้องหอยไว้
เวลานะมันต้องไปปูตรงโน้นนะตรงนี้จะใช้ราวผ้า
ตูด
เอาตัวไปมุ่งผลก็ได้ป้าแม่
ไม่ต้องฟังตรงนี้
ปลั๊กไฟต่อจากเพื่อนก็ได้มั้งนึกว่า
ตูดค่ะพี่น้อง
ปะ ก็ยี่ออกจ้า เพิ่งเห็นหน้าเนอร์เลย
ฮะ
เพิ่งเห็นหน้าเนอร์มาด้วยกันทั้งวันน่ะ แม่แอนไม่มานะคะ รอบนี้ ถ้ากันนี้มาไล่เองมาเนี่ย
พี่แนทขอ เดี๋ยวเราเอาแนวนั้นเป่าเนาะพี่เนาะ ให้มันตรงๆเนาะ
เป่าได้เหรอ
ได้เนาะ
เป่าได้
ทุกคนกำลังเตรียมตัวแต่งหน้านะ มีราวผ้าด้วยนะคะ กำลังไปหามราวผ้าพี่น้อง แก้มปัดแก้มเตยนะคะ มาแล้ว
เป็นอะไร เขียนว่า ไม่ก็ติดทับแค่ตังค์แหม
ปกติแม่นะจะเป็นคนทำอะไรให้พวกเรา แต่ว่ารอบนี้แม่ไม่ได้มานะคะ ก็เอาออกเลยดึงออก ดึงออกรถ
ไม่ก็ติดทับเลยก็ได้นี่ มันไม่เห็นหรอก
ได้อยู่
ก็เขียนแต่เลขแหม
ร้อนไหมเต้าแก้ม เดี๋ยวนุ้ยจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ย
อะไร
นาเลี้ยว สีเจ้าของแม่
เปิดเลยนี่น้ำมันนี่
หมดเลยเออต้องเห็นผลทันทีได้แม่
คุณตัว
บ่ได้ตัว
ห้อนแห้ง
นี่น้องน้ำตาลก็เขียนมาลัยเองนะคะ บ้านฮักแกมปัดใครเขียนหนูเหรอ ใช่ไหมตัวหนังสือใครน่ะ <laughs> เลิศ ตัวเล็กนั้นน้องแจมปัดค่าชิมเหรอพี่น้องโอ๊ยหามู่มันแสงเขาก็ พวกแกน้องเนี่ยค่าชิมละหนึ่ง ขอท่าชีพกันแล้วหนึ่ง นี่นะคะเจ้าของไม้มาแล้วนะคะ
พี่แนนจับช่วยหน่อย
ท่าชีพซอยกันเด้อ อันนี้นี่
ตัวเล็กแปะแค่มุมมันก็ได้
เออ
ไม่ต้องแปะเบิดดอก
ก็ต้องแปลเบิร์ดเนาะพี่นางเนาะ หาส่วนเห็นว่าล่ะเธอ อุ้ยหน้าผากไปโดนอะไรมาทำไมโนจังเลย
โดนยุงกัดค่ะ
<laughs> แผลอีหลี
นาบ่ได้บำรุงนี่เดียว
ผู้บ่าวท่าชิมแม่มึงผู้บ่าวท่าชิม <laughs> อะไรสดนะคะพี่น้อง โกจิก็กำลังจะอะไรมัดผมหรือทำอะไร ทำอะไรเมื่อกี้โอ้ เดี๋ยวก็แต่งตัวแล้วพี่น้อง ดูสคริปต์เพลงนะคะ
หาบ่พอ
รับรองมั่นมวลแน่นอนนะคะ เสียกี่พวงแล้วจ้าแล้วอีกพวงหนึ่งบ่นี่ แล้วอีกพวงหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นราวตากผ้าเหมือนเดิมนะชุดน้องๆแล้วก็มาลัยนะคืนนี้นะคะโอ๊ย เสียละ กระดานเฮียกระดานเฮียพี่แน็ก
ไม่เอ็นดาได้ไง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากให้กำลังใจทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะฝากให้กำลังใจน้องๆทีมแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ใครผมอ่ะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของพี่นุชซี่แล้วก็ทีมงานของเรา
แล้วก็ทีมงานเราก็ช่องแคมปัสอะไรนะ
ตอนนี้ปิดไปแล้ว
ฮะ
ไอ อีเมลเข้าไม่ได้
โอเคนะจ๊ะพี่น้องพอกันเถอะ
ต้องเปิดช่องใหม่ไม่เป็นไร
ไลฟ์สดนะคะตอนเย็นนะจ๊ะบ๊ายบาย